ฝันว่าดื่มนม การพบปะคนจำนวนมาก มักเจอเหตุการณ์หรือคำพูดที่ไม่ค่อยน่าพอใจนัก จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องการงานและเรื่องที่อยู่อาศัย จะมีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค ความรัก คนโสดต้องพึ่งพาเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวคอยเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้ จึงจะสำเร็จ ระวังจะเกิดอาการรักสั่นคลอน เพราะไม่รู้จะเลือกใครดี ค่อยๆคิดไปก่อน คนที่คุณแอบชอบอยู่ เขาเริ่มรู้แล้วว่าคุณกำลังแอบชอบเขา ดวงการเงินการงาน อย่าให้ใครยืมเงิน ช่วงนี้โอกาสโดนเชิดเงินสูง ต้องคิดตรึกตรองให้ดีๆก่อน ตัดสินใจ แต่ก็มีดวงจะต้องขึ้นลงขึ้นศาล เสียเงินทองไปกับเรื่องคดีความ การงานตกที่นั่งลำบาก ต้องคอยรับผิดชอบเรื่องที่ไม่ได้เป็นคนก่อ เลขนำโชค สี่ เก้า หนึ่งเก้า สี่เก้า ศูนย์ศูนย์สาม เจ็ดหกหนึ่ง
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ